ไปคอยขึ้นเด้อลูกเด้อ มามื้อนี้ก็โพกันอยู่หน้าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โพมาหน้าเลย
ไหลว่ามาโต
โดยกราบสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ ชอบใจ
ป้าลุง
ชอบใจ
สบายดีโพมาหน้าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็รักตามขะเบือเก่งน้องไม้
โดย เฮ็ดหยังได้บ่เปิ่งเปิ่งอยู่
สิเก่งน้องไม้
<laughs> โดยป้ากินผักคะ
ถ้าแต่ใช่นะ
ตัดมาซื่อๆก็กิน
ขนาดตัดมานะ
ไปสามหมู่บ้านบ่เนาะข้ามไป เอ้าบ่าวมาให้แม่ตู้ใช้เพิ่นเอาหยังให้แม่ตู้
นี่เด้นี่เด้
ซื้อขนมมาให้แม่ตู้ <laughs> เพิ่นเอาหยังเพิ่นเอาน้ำหวานปลาของแท้อันนั้นแหละของแม่ตู้มากนะลูก
เพิ่นเอาแล้วว่า
โดยน้ำบานนั่นแหละของแม่ตู้มากนะ
เจ้าไปกินก้นที่
มา ตู้เอาไปผู้เดียวเลย มาเอามาต้อนแม่ตู้ลูกล่ะ <laughs> กำลังมาฮอดพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันได้เนาะพุ่นว่า
กินน้ำจันแน่เนาะ
<laughs> เอ้าคือว่ามาต้อนแม่ตู้ใช่ลูก
กินน้ำจัน
ฮะ
บ่ใช่ได้ลูกตัวนั้นมันไหลนี่ถ้วยนี่
เอาใส่ถ้วยลูกเอ้ย
นี่ถ้วยนี่
ใส่ถ้วยน้อยเอา
โดย
แม่ตู้บ่มีแนวกินตำมันขับเบือแกงเอาไหมบ่
แกงก็ไม่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่
แต่10 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่
10 โมงนะ
10 โมงแล้ว คนน้อยเฮากลุ่มแก้ขนมอยู่พุ
ไปหาหน่อไม้มานี่นะหาหน่อไม้ไล่
แม่ตู้แก้แน่
มาพี่แม่แก้ให้ลูกล่ะ
อ๋อเตอ ยังมีอยู่บ่หน่อไม้ลายยามนี่กะ
มีอยู่เลยไปพ่อรอนมันนั่นที่กันยะอยู่
หาได้เครื่องกระสอบ คนเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่แวนไปหาหน้าปักนาว
มันเพราะว่าก่อนหน่อไม้ลายมันยังอยู่ดินทรายมันยังสุ่มอยู่มันเลยยังงอกอยู่เนาะ
อันนี้น้ำบานมัน
โดยกินกับแม่ตู้ได้ลูกเจ้าอย่ากินผู้เดียวได้เด้อ หัวลมออกซ้ำนะ
เจ๊นี่ตัวนี้
แม่ว่าสิเก็บเจ้าจะไปเนาะ
โดย เอ้า สบายดีป้าลุงก่อนลูกสบายดี
จ้าสวัสดีพ่อลุง
โดยมื้อนี้มาหยังมานา
มานะ
มาหน้าคนเข่า
มาหยังลูก
มา ทุนเช่า
แม่ตู้เกี่ยวข่าวตากพ้น
บัดเช่า
โดยมาค้นเข่ากับมัดเข่าซอยแม่ตู้ พอตู้เมื่อทาสีคำแพงพี่น้องเอ้ย
เก่งน้ำไม่แม่อยากเจ้านี่
กำลังทาสีพื้นแล้วพอตู้กับพวกมาฮะ
นะ
เพราะว่าเพิ่นเมื่อลำตอนเช้าเอ้ยตอนแดงวานนี่เนาะ มันค่ำก่อนพุ่นนะเอ้าเบิ่งเทแล้วก็เอาออกลูกบ้าถ้าดูดน้ำอีกมันนอกแฮงพี่น้องเอ้ย
สิจะขอ
โดนโดน <laughs> โดนโดนซื้อกินเทื่อนึง
แต่หล่นให้รักกินเดือนนึงแล้ว
โดนโดนให้เรากินเทื่อนึงกินดุไม่ได้ดอกเดี๋ยวมีเป็นต้นย่างเลยกินดุฮะ
ขี้มูกง่าย
ชั่วโมงย่อยต้องทิศนึงกินเทื่อนึงพอ ดูดคักถ้าดูเอาอันบ่วงมาสดเอาเบิ่งแม่เอาบ่วงให้ดก
พอแล้วลูกหลานเอาบ่วงไป ขนาดหางแตนเมไว้ให้อะ
อ่ะลูกอ่ะ แม่ตู้เอาหางเต็นหาง
ขนาดน้ำหลังนั่นน่ะ
จีแล้วบ่
ยัง
อ่านเอาไปขางไผ่ไปอ๋อเป็นแต่เซฟแท้
บินจะเจ็บเด้
โอ้ยเป็นแต่เซฟแท้เนี่ย
เสียงคนกิน
นางจับเจือเนี่ยก็ลูกนางงามๆเนี่ยก็นางตั้งเข่าในแนวปูแท้ นางจับเจือลูกนางจับเจือคัตตมาดเป็นผู้ชายต้องคัตตมาดงามๆแซ่บบ่บอกปลาดุงดู
เสียบมาดุ
แซ่บบ่
บอกปลาดุงนะ
ถ้าบ่แซ่บให้แม่ตู้กินเบิด ฮะให้แม่ตู้กินเบิดเลยแม่ตู้ไปเลย
เอามาไม่ตู้กินแล้วมา
กินน้ำกันนะ
กินน้ำกัน <laughs> เอ้าบ่แซ่บเนาะคือบ่เห็นว่าแนวใด คือบ่เห็นตอบแนวใด
อยากกินน้ำกัน
อย่ากินน้ำกันเอานั่งดีๆสลูกนั่งดีๆ แม่ตู้เอาไว้ขยะพุ่น
อ
แม่ตู้ยองอย่านั่งเข้มข้นแท้
ย่ากินน้ำกันจับตู้เต้น
โดยแม่ได้ค่ะ
แม่กิน
แม่บ่ได้กิน
เอากินน้ำเป็นหยัง <laughs> กินน้ำแน่กว่า บ่ให้กินน้ำบ่ แม่ก็อยากคือกันเด้ว แกงหัวจนหัวสิหลุด
<laughs>
<laughs> มึงเนี่ยแขวเหียนบ่ได้ขี้ที่แม่แล้วแขวจังเหียนนะ
เออ
ขี้ที่แม่กินของหวานแขวเหียนบ่แล้ว
เกือบกระเบื้อค่อยคว่ำนี่ใส่ก็
นี่11 โมงนั่นใกล้สิฮอด11 โมงแล้วพุ่นนี่ เริ่มห่วยแล้วพุ่นกับมื้อเช้านี่ปอกแป๊กปอกแป๊กกัน เผาคมคณะดึกถึกนึกน้องมาพี่น้องเอาไว้มาค้นข้าวซอยแม่ตู้ สามไห้นี่ค้นแล้วแล้วเนาะ
ยังให้เดียวนะให้
ยังเหลือไห้นั่นพี่น้องเอ้ยอันเซิงอันผ้ากุ้มหงไปอะเนาะ แม่ตู้เกี่ยวผู้เดียวว่านนี่
เกี่ยวเมื่อวานนี่
พอตู้ว่าถ้าว่าฝนบ่ตกอะถ้ามื้อนี้ก็น่าจะ แล้วบ่แล้วก็ยังน้อยแล้ววะ ยังบ่หลายแล้ว อ่า แม่ตู้สิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อ๋อตัวนี้ปอกเรียบร้อยได้เนาะหน่อไม้ลาย
บอกมัน
ยังสิใส่เบิดสองอย่างเลย
ใส่เบิดสอง
ใส่ทั้งหยานาง เอ้ยใส่ทั้งผักขะแยง
ตั้ง
ทั้งผักคะ
กระทะใส่เลย
อ้าวแต่อยู่นี่คือมีแต่บ้องฮะอย่าบอกนะว่าแกงแต่ยอดนะ
พอแล้วบ้องมันบ้องมาแต่อันป้าได้ตัวนี้ ตอนนี้ปอกเอาตั้งหาก
จืดแต่บ้อง
จักจังวะ อยากเข้าแห้ง
บ่จืดก็จืดเอาแล้วติ <laughs> เพิ่นได้ยินมาแม่ตู้สิแกงหน่อไม้เอ้าบ่เอาแล้วกินไปดอกป้าแม่นให้ตู้อ้วนกับตู้ยง ชื่อซี้นมาไว้เลย ซื้อซี้นโลนึงเฮ็ดกินตอนเช้า น้อยนึง พอดีโลนึงก็ได้น้อยเดียวนะ
อันนั้นก็
พอดีกินบาทเดียวโลนึงนะ
โลนึงเห็นเนาะ
แม่เพิ่นมากินน้ำกันผู้ไปแล้วผู้เดียวบ่
ป้าเธอบอกให้ข่อยกินน้ำน่ะสิกินบ้านป้าข่อยแล้วอันนั้นเพื่อข่อยแกงไม่แล้ว
ไปกินน้ำก่อนไปจังหน่อยสิกินหลาย
กินลูกเป้
ข่อยกินน้ำเนี่ยกว่าเนี่ย
โพด กินหลายโพดบ่ได้แล้ว
กินลูกเป้
เจ้าบ่เมาผู้เดียว
ป้าหำมันเอาสามศอกมื้อนั้นยังเหลือเท่านี้บ่
มันแก่บ่
ป้าตะกินเก่งอีดีสปากะปลากับไก่พี่น้องเอ้ยเนาะเกลือหำ
แซ่บก็ให้หมู่กินน้ำแหละว่าเห็นว่า
นี่ มื้อนี้มานะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยครัวกับฮกๆแน่ ทั้งครัวทั้งซาน
อยู่รับกันเลย
อยู่น้ำกันเลย
อีกหกหน่อยหนึ่งสี่
จามบาทหนึงสิเป็นชิโมกแล้วบาท
อ้าวบ่ได้เอาน้ำขึ้นอู้เนาะเอาน้ำสิเอาน้ำขึ้นอู้ บ่เกี่ยวแล้วมื้อนี้
เขียวคักแท้
เอา
มื้ออื่นนะเปอร์เซ็นต์ผลขึ้นได้หลายแล้วมื้ออื่นนะ
แล้วจังมาคนกันมานั่นก็สิพากันขนนี่เนี่ย
คนให้นี่แล้วแล้วก็โจะก่อนพังเบิ่งก่อนพังเบิ่งผ้าเบิ่งผลก่อนเนาะ
อ้าวปรุงเครื่องก่อนเนี่ยก่อนไปญาติกินน้ำเพิ่นก่อน
<laughs> ถ้าบ่ญาติกินบ่ได้แล้วติ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ป้าแม่ตู้เฮ็ดยานางเขียวอีดีเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ได้มากินน้ำกันน่ะป้าเกือบเบิดเลยดิ อ๋อ
เจ้าใส่หยังน้ำแน่ได้แม่
ยังไม่ได้ใส่หยังจักอย่างเพียงแต่บักพริก
มักพริกกับอันยานางเนาะ เดี๋ยวปรุงให้แม่ตู้ก่อนค่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ได้เฮ็ดให้เรากินหลายมื้อเลย เมื่ออยู่บ้านพี่น้องเอ้ย
อ้าวมา
อ้าวคือใหญ่มากินพี่อีกบ้านนี่ <laughs> กินสองคนเพิ่น
อยากกินตัวน้อย
โอ้ย
เอาไปเสียใหญ่ไปพูดอีก <laughs> เอ้ยขอบบ่ได้กินซ้ำจังหน่อยแม่ว่า
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยทำไว้กินน้ำเนาะ นั่งลง
ปุ่นจะดีดจะดิ่งมาดีใจเห็นแม่ตู้แน่นะนี่
อ๋อ
มันยังนะลูกมีแนวครบไปจัก
มาแม่งกบเรียบเรือ
หมดไปจักโอ้ยเราว่าพานุ่นไต่คณานุ่นย่านได้เราว่า <laughs> ย่านบ่ลูก
มากันเอา
ย่านบ่แม่พาไต่คณา
มาหวยย่าง
ยาก
มาหวยย่าง
โอ้ยแม่เอ้ยน้ำบ่ไหลบ่ไหลลุยโลดเหรอ <laughs>
มาเรียน
พากันมาทางทาบางอย่างพี่น้องเอ้ยน้ำพอดีท่วมลังตีน
แล้วเข่ามันจะตายดิ
ไปได้อยู่บัดนี้เพราะว่าทางเพิ่นก็ยังแห้งได้คอยไปได้อยู่
แม่ถึงมัน
ป้าพุ่นน่ะญาติกันกินยังไงเลยพี่น้องพอดีหอมปากหอมคอบ่ต้องกินได้ป้า
ยังไม่ตู้ชด
<laughs> กินคักแต่โลกอะล่ะป้าเตอกินได้บ่ได้อันนี้
อันนี้นะเพิ่นบ่อยากให้กินหลายกว่าเพิ่นสิซื้อน้อยน่ะดูเข้าใจ
เป็นซื้อน้อยลูกอ้าวกินตัวนี้กินได้ได้ตัวนี้บ่เป็นหยัง
กินบ่ตัวเด็ก กินแม่ว่าแม่อยากเข้า
กระปุ้นโอ้ เอา กินก่อน
กินเบิ่งแม่
<laughs> ไม่ตู้อยาก
กินหลายแล้วจากปุ่น
ซื้อมาโพด
ให้กบอยู่หน้า
<laughs> ไม่ตู้อยู่หน้าหลายมื้อบ่ได้เมื่อพอตู้อึ้งว่าเมื่อบ้านแน่กินกระต้มขนมแน่
เออ
คือแม่ตู้ถ้าบ่ซื้อมาให้กินก็บ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน้าไก่บ้านดีๆพี่น้องเอ้ย
น้ำไม่จ้า
โอ้ยแม่ถ้านั้นดูดแตกแล้วดู
พุ่นน่ะแม่ตู้กับหลานญาติกันกิน
น้ำทองใน
แต่อย่างหัวญาติกินมัน น้ำหวานแม่ตู้กินนี่แท้จับถ้วยสดโลดเลย
เอามาในตู้มาจะบวกจดยุบตัวอยู่ เพิ่นญาติ
ยันบ่ทันแม่ตู้ติ
ในตู้กับข้าวกินแล้วเพิ่นกินลาย
มาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปปรุงแกงหน่อไม้ให้แม่ตู้ก่อนเนาะ หม้อเริ่มพดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเกลือใส่ก่อนแม่ตู้ว่ายังบ่ได้ใส่จักมิดบ่
บ่ไม่ใช่นะ
เอาเกลือใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย
จำกับใบนั่งคือ
ใส่ปิ้งนัวพี่น้องเอ้ยเนาะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยปิ้งนัว ไม่ได้กินแต่โดนได้แม่เอ้ยแกงหน่อไม้นี่กะหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมาเลยสด
ซ้ำว่ากินแกงงั้นหน่อไม้รอบเที่ยงแน่สิเข้า11 โมงแหละ
ตามแล้ว
มาพี่น้องเอ้ยเนาะใส่ปลาแดกก่อนมานี่ ปลาแดกกระดุนด่างกับปุกใส่
แต่ไปตลาดเมื่อนั้นข่อยลืม
ลืมซื้อปลาแดกมาบ่ปลาแดกกันเฮ็ดใหม่ยังบ่ทันได้เป็นบ่
ยัง
ปลาแดกปลาซิวว่าเป็นง่ายกินง่ายคือเพิ่นว่า
เอ้าเป็นง่ายมันก็บ่เป็นตาใส่แกงมันสิสุกๆไปเลย
ปลาแดกปลาซิวต้องซื้อปลาแดกตัวใหญ่มาไว้ใส่แกงเนาะ
คือปลาแดกตัวใหญ่กินได้อยู่เฮาจ้ำเฮาหยัง แต่เฮาสิใส่แกง
ปลาแดกปลาซิวนี่มันอยากสมได้พี่น้องเอ้ย ดูว่า บ่คือปลาแดกตัวใหญ่มันนัวเนาะ เฮาใส่แกงใส่หยังหั้นนะพี่น้องเอ้ย อึบอึบอึบ ป้าเด้อเอาปลาแดกใส่ได้รสปุกตุ้ยรสบาน หากระใส่ไปสามอย่างเกลือเป็นนัวปลาแดกพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้บ่มีหยังมากมาย บ้างน้ำตาลเนาะบัดนี้
บักกะครับ
ใส่น้ำตาลก่อนพี่น้องเอ้ย ไปกินกระปุ้นเบิดถ้วยหนึ่งได้ติยันแต่แกงไหม้บ่แซ่บได้ติ
เออกินกระปุ้นมาชามจับแต่ย่าแต่แกงไม่บ่แซ่บแล้วบาดนี้
บ่แซ่บนี่เป็นน้ำข้นเฮ็ดปะจ๊ะ <laughs> เป็นน้ำข้นแกงปะจ๊ะ บ่เกี่ยวกับอิ่มเด้อแกงบ่แซ่บอะ ตีว่ากินข้าวอะ มาพี่น้องเอ้ยเนาะมาแกงหน่อไม้ให้เราสบายดีอีกเทื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาปลูกหน่อมาท่านปลูกหน่อไม้ให้เราเอาผักกระแยงลงก่อนบ่เนาะ
มันก็แยงลงก่อน
บ่ได้เฮ็ดสู่เฒ่าแม่กินได้มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นอยู่นาเด้เฮาอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย3 มื้อแล้วแม่ง
3-4 มื้อเลย
เนาะมื้อแม่นบ่3 มื้อเนาะ
3 มื้อ
3 มื้อมื้อที่4ก็มาพอดี โอ้ยยกไปเลยเนาะ
เอ้าเนาะ ถ้าชุบแล้วก็ยุบแล้วนะ
ผักข่านี่สูตรเราใส่ผักข่าแบบนี้เลยพี่น้องใส่เบิดกลางเลย อ๋อเบิ่งหมออยู่ค่ะแม่มึงนี่
โอ้ย ลอย
มันยังดุบ้าขึ้นรถบ่
โอ้เก่งแต่ว่า
ปรุงเลยเนาะ กินผักข่าไป3 ลูกพอดีว่าหมอเราก็มาตรฐานถาวรฟ้าหมอ
<laughs>
โดยลูก
มันยังถือยาหมอแล้ว
จาก
บ่วงนะตะใช่
นี่เบิ่งโดยมันยังได้ลูกเอ้ย
โดย
เอิ้นจ่อยๆแท้
เดี๋ยวเพิ่นนะ
ปาโท บ่ยันตกบ่ลูกลงมาไว้ลงมาดิ่นอยู่ลมไปเด้อ
คนหัวล้านเอ้ยให้แต่หมู่เดียวเบิ่งเพิ่น
ดีมาก่อน
ลาดปากกินบ่แซ่บเลยเด้ เป็นนี่แหละ
ผสมประสานจักพักคะจักพักขะแยง แยกกินหมออกเลยพี่น้องเอ้ย
ตักโดดมาหำมันโดดอ่ะ
เอาเลยบ่ นำเลยบ่
นำโดดนะ
เบิ่งหาถ้วยก่อนใส่เนาะพี่น้องเอ้ย
นะพ่อแม่พี่น้องกินแกงมาน้ำกันเรียบร้อยแล้ว
แกงหน่อไม้แล้วก็มังฮุงซุกพี่น้องเอ้ยมานะ
ได้เพิ่นว่าจะถือมือให้พ่อนุ่นกินน้ำ
มา ใส่
มาคงชุกเนาะมันเละที่เพิ่งเบิ่ง
ว้าเดะเบิดเลยเนาะแบบรุ่นโซมกินเลยมาหุงกะ
บอกต่อยแต่ว่านี่ว่ายังบ่ชุกคักเลย
ทำไมเดืองขนาดนี้เดี๋ยวซุกแห้งพี่น้องเดืองซ้ำนี่ มันอยากซุกแห้งมันอยากเละโพดมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้าเด้อ ข้าวเช้าแม่ตู้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้าวเที่ยงเฮาเนาะ ว้าแม่ตู้ไปหาหน่อไม้แต่เช้าคุณบ่
ไปเช้า
ปั้นทุนเนาะบ่เช้านี่
ตื่น บอกว่ากินยังไปเลย
ไปเลยตื่นมาไปเลย
ไปเลย <laughs> ตื่นออกแต่บางนอนก็ไปเลย
เนาะอันนั้นกินบ่มาหุงสุกดุ
ในบ้านนอกจากมาเนาะ
กินบ่ดุมาหุงสุก
มันสิสมน้ำหุ่ลิ้น
หวานพี่น้องเอ้ย
หวานหุ่นกกเองมันแซ่บ
มาหุงก็นี่แซ่บเนาะมาหุงฮอนแดนพี่น้องเอ้ย มาหุงลูกครึ่งไทยลาวพี่น้องเอ้ย มาแต่ จังหวัดยังก็
ไปดูอันนี้แล้ว
ชัยภูมิบ่
ไปพูดประมาณ โคราช
อยู่โคราช จังมาจากจังหวัดโคราชพี่น้องเอ้ยสายพันธุ์เพิ่นเนาะ
สวนปาล์มมันเนาะ
สู้มอนเอามาแต่จวนปาล์มอยู่โคราชพี่น้องเอ้ย เรามาแต่เฮ็ดเวียก
ของละ
แต่สวนปาล์มเนาะ
ของละจนรับ เราตายไปแล้ว
ต้นนั้น แรกๆนะตายแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่ เป็นต้นที่7เนาะมันมีอยู่7ในพี่น้องเอ้ย
<laughs> เบิดหน่วยดิ
เบิดหน่วยแล้วก็ เอามาปลูกอยู่ฝั่งลาวก็มีก็พอดี7ต้นออกเบิดคูในแต่ว่าได้อยู่ ยังอยู่2ต้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เสียงรถเพลงนั่น
หาต้นนะปลูกไว้ขั้นนองตายเบิดพี่น้องเอ้ยเบาเซนนะปลูก
ยำผลบ่เป็นอย่างตกมายำแรงครับบ่ได้หดมันเนี่ย
มันแห้งเนาะอยู่กันนองเนาะ
มันแห้งมันตาย
โฮดแต่มันเป็นดินห้อนนะพี่น้องเอ้ยมันเป็นดินห้อนมันโรตายอยู่คันนองเนาะ
ยบ
ยังแต่ตัวอัน2ต้นอยู่ข้างหน้านี่พี่น้องเอ้ยอันนี้นี่ มังฮงเบาเซนปลูกไว้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยบ่สีมือเลยน่ะ ยังต้นใหญ่ลงบัด
มันเหลือต้นเดียวอ่ะ ต้นนั้นก็ตายแล้วเนาะ
ตายแล้ว
มันเหลือต้นเดียวสุดท้าย <laughs> ปลูกเอาใหม่นะบัด อย่าบัดต้นตัวนี้ตายพอได้ตัวนี้แทน
แม่นเนาะ แล้วนายมันหักกูลงแต่ล่างมันจะใกล้จริง
ไก่ก็กินได้มะฮุงเนาะ
โอ้แต่บ่เดือ
ขนาดอันมิดเข่านี่ เข่าเย็นเข่ายางนี่บ่ได้ถิ่มพี่น้องเลย
<laughs> น้องไปเรียบว่ะ
มี มีไก่มีหมานี่บ่ต้องได้ถิ่มข้าวเย็น ข้าวเย็นนี่ก็ตากแห้งไว้นี่ก็เอาไปแช่น้ำพออ่อนหน่อยนึงนี่ไปใส่ห้างให้ไก่เรียบร้อย
แซ่บ
ไปถิ่มบางอย่าง แซ่บอยู่บอกบ่ได้เฮ็ดให้กินแต่โดน
แซ่บกินกับข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงมันได้แซ่บ
คือกันอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง โชมหน้าเท่าแม่
เราลำไปปีเลยนะ
แม่กับลูกคือกันอยู่บ่ ส่วนหลายอันอยู่ทางบ้านน่ะเพิ่นสิท้วงว่า เอื้อยกับน้องเนาะ เอื้อยกับน้องพี่น้องเอ้ยแบบว่าบ่คือแม่กับลูกหั้นนะเพราะว่าเฒ่าแม่เราก็ยังบ่ได้เฒ่าแฮงปานใดนะ
หน้าหัวแต่น้อยวะ
เนาะ เราเอาผัวแต่น้อยซื่อ
ใช่ป่ะ ฉันว่าคือหาว่าแล้วคือเลยเอาผัวแต่น้อยแต่หาปีจีว่า เมื่อกันเนาะ
อัน สายพันธุ์เตี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยแบบเบิ่งคือนานเฒ่าเด้แต่ว่าทุกเวียกถ้าแม่เราอยู่ซื่อบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
แม่เวียนว่าดิฉันผมเมื่อยบอกเกี่ยวข่าวคนเดียว
แต่ว่า อยู่ซื่อๆนะคือสิเป็นไข้เป็นหนาวว่าจะว่านะ
มันคือเป็นข่าวเป็นนาว ก็
คนที่ยังอยู่ซื่อบ่เป็น
จะไปเฮ็ดตอกแตกเนาะ
คำ
วางแงมไป
ว่ายามแล้งนี่ก็
เอาลงมาเล่นยัง
ต้องมีแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็ตำสาดถ้าวันปีใดเพิ่นบ่มีสาดก็เอาหูกมาตำ
ปีนี้ยันเอาหูกมาตามนะ
เป็นตาเมื่อยนะบ่
ปีนี้ยันเอาหูกอยู่จากช่างเลย
มันบ่ยอมไหม
นั่นแหละ
เอาไปแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาหน้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาหน้ามามัดข้าวซอยเฒ่าแม่ เพิ่นเกี่ยวไว้เมื่อวานนี่ผู้เดียวเพิ่นให้หนึ่ง
หายหนึ่งน่ะฝนตกห้าม
ตอนแรก เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เกี่ยวก็เลยแม่น้องนุ่นก็เลยบ่ได้มาบัดพ่อเฒ่าพ่อเว้าว่าเบิ่งไปเบิ่งมาคือได้บ่แล้วว่าซั่น เมื่อวานนี้เฒ่าแม่ก็เลยเกี่ยวคนเดียว มื้อนี้ก็เลยมามัดซอยเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้มันมืดฝนเนาะ
มืดพล
มื้อนี้มืดฝนพี่น้องเอ้ย
พลอยๆแล้วเช้านี่นะ
เป็นพลอยมื้อเช้านี่
พลอยนิดๆเนาะ
มื้อนี้ก็เลยมามัดซอยเพิ่นน่ะก็สิเก็บให้ตัวอันเพิ่นเกี่ยวเมื่อวานนี่แหละผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่พาเกลือพาผลจะบัด
พังเบิ่งก่อนเนาะมืดเนาะกับเปอร์เซ็นต์ผลเบิ่งน้ำโทรศัพท์ก็60กว่าผู้พี่น้องเอ้ยเนาะหากจักสิมาฮอดเฮาหรือบ่เนาะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ผลมันขึ้นมันก็ย่านเพื่อไว้พี่น้องเอ้ย
ห้องอยู่บ่จักแล้วมืด
ถ้าว่าได้ตกมาแล้วก็ข้าวเน่าพี่น้องเอ้ยเนาะเสียหายใครกว่า
<laughs> ก็
เฮายืนปะไว้ยืนเป็นต้นใครกว่าเฮาเกี่ยวเป็นพรนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อิ่มบ่
ถ้าว่าเฮายืนเป็นต้นมันแห้งไวกว่ากันเนาะ
แห้งมากฝนตกมันก็ ขาดมีผลมันก็ย่อยบ่เด้
แม่น โดยเอาสะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทั้งแม่น้องนุ่นก็สิขอจบคลิปลงซ้ำนี้ก่อนคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าอีกเทื่อหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องอนนท์เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งเฮาสองแม่ลูกก็สิขอลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี
บายเด้ อ
คือเขียนใหญ่เลยเนาะ
<laughs> ตัวใหญ่เนาะ เอาแห้งแน่กว่าเรากะ